สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะ
Buka, buka. Orang ada so buka.
Apa buka? Buka พัดลมตา
อะไรนะ คุณตาเรานะคะ จะมา
ตรวจ
ตรวจโควิด
Antigen test เยอะโฟกัสเลยโควิด antigen test นะคะ ราคาแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> มาคุณตาอยู่นิ่งๆนะคะคุณตา
ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหมือนที่ตรวจครรภ์
ใช่ค่ะ ที่ตรวจฉี่นะคะ ก็จะมีคำว่า C control แล้วก็ T ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจกันค่ะ Abang kena duk dia bah. Yo dale, dale apa sini ni, yo cuba akid dah ni.
Masuk le itu le telingo nu.
โอ้ย
Pulas ห้าครั้ง
คือแบบ แต่ว่าทำไมอยู่นิ่งๆ แต่ว่าทำไมอยู่นิ่งๆ แต่ว่าทำไมอยู่นิ่งๆ
Bismillahirrahmanirrahim.
บิสมิลลาห์
สาม สี่ ห้า
โอเค ตรวจแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง
เห็นไหม ที่ถ่ายวิดีโอไหม
ถ่ายวิดีโอ ถ่าย
เข้าไปในนี้ สี่ ห้า
เป็นไงบ้าง โตะบ๊ะหน้าไม่แดงแล้ว เพราะว่าอย่าตัวดำ ถ้าเกิดเป็นนีอาแล้วเนี่ยหน้าแดงนะ
<laughs>
ยังไม่ได้กาต้าพูดจริง เหมือนปาปาเลย
Papa ตรวจอ่ะ
Dok.
ปาปายังไม่ตรวจ ปาปา
กลัว ไม่มีความเสี่ยง
เพราะปาปาฉีดวัคซีนแล้ว ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลยเหรอ
สามหยด
สามหยดนะคะ แล้วก็รอค่ะ
แล้วก็รอค่ะ
ถ้า 1 ขีด
ถ้าขึ้นตัว T อย่างเดียวก็แสดงว่าผลผิดพลาด ต้องขึ้น ถ้าเป็นก็คือตัว C dengan ตัว T ต้องบวกกัน
ตัว T
Dia.
เฮ้ย ทำไมเลยตัว T อ่ะ เสีย
ตัวอย่างดี มันมีบอกแล้ว ขึ้นตัว C อย่างเดียว
ไม่ดูก่อน
โอเค ไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อค่ะ
ไม่มีเชื้อนะคะ
Mano, mano ya naik?
Yo naik so C.
C tu, ขีด tu.
ลูกถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูป
ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปด้วย
นี่นะคะ
ถ่ายนี้ ถ่ายนี้ค่ะ ถ่ายรูปแอบ
มามี่ มามี่กดปุ่มปิด บ๊ายบาย